สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง I am Ekka นะครับผมวันนี้ผมจะมาลอง test เซนเซอร์ Adaptive Cruise Control ของ Honda HR-V ให้ดูนะครับผมว่ามันเจ๋งแค่ไหนนะครับผมแล้วก็มีวิธีเซตค่าอย่างไรนะครับผมตอนนี้ผมอยู่บนรถยนต์ Honda HR-V eHev แล้วนะครับผมทุกคนนะอ่ะอันดับแรกเลยนะครับผมจะ ให้เข้าเลนที่ปลอดภัยก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะเซตให้ดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่เส้น บางนานะครับ ก็เดี๋ยวจะเซตเลยนะครับผมให้ทุกคนนะครับผมกดที่ปุ่มนี้ครับปุ่มนี้เนาะ ปุ่มนี้นะครับผมก็จะมี โชว์ขึ้นมาครับนะ เนี่ยสัญลักษณ์โชว์ขึ้นมานะครับผมก็ เราจะขับเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยก็จะมี กดบวกกดลบนะครับผมเราเพิ่มความเร็วได้นะครับผมตอนนี้เพิ่มความเร็วตั้งไว้ที่61นะครับผมหรือเราจะเหยียบเพิ่มไปอีกนะครับผมเหยียบเพิ่มเป็น67อย่างเงี้ยอ่ะ ตอนนี้เป็น68แล้วนะครับผม หรือจะบวกไปอีกก็ได้นะครับ บวกไปเรื่อยๆนะครับผมนะ เนี่ยมันก็จะ กดบวกไปนะ แล้วก็คุณต้องการความเร็วเท่าไหร่นะครับผมกดเซตนะครับ เซตปุ๊บ ตอนนี้ผมปล่อยคันเร่งแล้วนะครับทุกคนครับผมปล่อยคันเร่งหมดแล้วนะ เนี่ยครับผมก็จะเซตไว้ที่68นะครับผม เนาะ68ส่วน ตรงนี้คือขีดความห่างของคันหน้านะครับผม นะ จะมี4ขีด3ขีด2ขีด1ขีดนะครับผมก็กดไปนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะกำหนดไว้4ขีดก่อนละกันเพื่อความปลอดภัยนะครับ นะแล้วก็ มีอีกอันนึงสมมติว่าถ้าคุณอยากจะเร่งความเร็วเพิ่มนะครับผมคุณจะเร่งความเร็วเพิ่มก็กดคันเร่งไปนะครับ นะไปถึง75แล้วครับผมแล้วก็กดเซตอีกทีหนึ่งครับผมกดเซตอีกทีหนึ่ง นะครับผมตอนนี้ความเร็วอยู่ที่79แล้วครับผมกล้องจะจับความเร็วของรถคันหน้าไว้นะครับผมนั่นคือว่าเนี่ยครับ ผมเซตความเร็วไว้ที่79กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมแต่ตอนนี้ครับ รถคันหน้าของผมนะครับผมที่อยู่ห่างในระยะ4ขีดที่ผมเซตไว้เนี่ยเขาวิ่งด้วยความเร็วแค่50กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมนะรถเราก็จะ วิ่งด้วยความเร็ว50กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยนะครับผมตอนนี้ผมบังคับพวงมาลัยเฉยๆนะไม่ได้มีการเหยียบเบรกหรือว่าเหยียบคันเร่งใดๆทั้งสิ้นนะครับผมต่อมาอีกระบบหนึ่งนะครับผมระบบ Lane Keeping นะครับผมนี่กดปุ่มนี้ครับ นะกดปุ่มนี้นะปุ๊บ มันก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้อยู่ครับ เนี่ยครับอ่ะกดตรงนี้นะครับผมเนี่ยครับผมพอเรา กดปุ่มนี้แล้วใช่ไหมครับผม ตะกี้เนี่ยมันยังเป็นเลนบนหน้าจอมันยังเป็นสีขาวอยู่นะครับผมมันยังไม่ทำงานนะแต่ตอนนี้เลนเป็นสีเขียวแล้วนะครับผมตอนนี้ เลนทำงานแล้วครับผม กล้องตัวหน้าทำงานแล้วนะครับผมก็มันจะสามารถขับซ้ายขวาซ้ายขวา ขับโดยไม่ออกนอกเลนได้เลยนะครับผมดูครับทุกคนครับนี่ตอนนี้ นะ ตอนนี้ผมแน่นอนนะครับผมไม่เหยียบคันเร่งนะ ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งและเหยียบเบรกอะไรเลยนะครับผมทุกคนครับผมแต่ว่าตรงนี้ครับผมมันฟ้องว่าให้มือเราจับพวงมาลัยนะครับ นะ โอเคนี่ครับ เนาะเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าถ้าตามโค้งมันจะเลี้ยวให้ไหมนะครับผมนะเนี่ยครับ สังเกตดูนะครับผมว่าเลนเนี่ยเลนบนหน้าจอนะครับผมจะเป็นสีเขียวนั่นคือเขาดีเทคได้แล้วเนี่ยครับผมมัน เนี่ยครับมันเลี้ยวให้เองนะ โอ้เนี่ยนะครับต้องจับพวงมาลัยไปด้วยนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าจะถึงทางโค้งแล้วครับผมเดี๋ยวมันจะเลี้ยวให้เองหรือเปล่าเรามาติดตามกันดูนะครับผมลุ้นนะครับลุ้นนะ นะครับผมข้างหน้าเป็นทางโค้งนะครับ เอาละดูกันครับ นี่ครับผม เลี้ยวแล้วครับเลี้ยวแล้วครับ โอ้แต่มีรถมานะ ต้องเสียการทรงตัวนิดนึงนะครับอ่ะโอเคต่อนะครับ เนี่ยครับผมเลี้ยวตามนะครับเห็นไหมครับเพราะเลี้ยวตามนะ โอ้จัดว่า Honda HR-V eHev คันนี้ ทำเซ็นเซอร์ได้แม่นจริงๆครับผมเนี่ยครับตอนนี้ เลี้ยวตามแล้วนะครับ และตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ 78 แล้วครับผมจะลดความเร็วลงนะครับผมก็กดลบนี้ครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะลดความเร็วลงครับ โอเคนะ นี่คือ สุดยอดของเซ็นเซอร์ ของ Honda HR-V นะครับผม Honda Sensing นะครับผมจัดได้ว่า ผมชอบจริงๆนะเพราะว่าผมคิดว่ามันแม่นมากเลยอ่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะ ปัดเข้าเลนซ้ายนะครับ ดูกล้องเลนวอชครับผม ไม่ work เลยนะนี่ครับพอปรับเข้าเลนซ้ายปุ๊บเห็นไหมครับผมว่าเลนมันจะเป็นสีขาวนะครับผมมันยังจับไม่ได้นะครับผม นะแต่ว่าความเร็วยังอยู่ในรถคันหน้าครับผม4 ขีดนะครับ แต่ว่า เหมือนกับว่าเนี่ยครับเส้นมัน detect ไม่เจอนะเพราะว่าเส้นมันบางเกินไปครับทุกคน เส้นถนนเนี่ยหาไม่เจอครับ เนาะ ต้องรอดูสักพักหนึ่งแหละนะครับเนาะ ทีนี้ จะมีโอกาสให้หยุดไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับทุกคนครับตามคันหน้าไปที่ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ เนี่ยคือทำงานที่ความเร็วต่ำก็ได้ด้วยนะครับ นะโอเคลองเซตดูนะจ๊ะ กด ปุ๊บนะแล้วก็กดเซตนะครับกดเซตปุ๊บ ตอนนี้ ทำงานที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ตอนนี้ผมหมุนพวงมาลัยเฉยๆนะ ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ หยุดแล้วครับ หยุดแล้วครับ เป็นไง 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 หยุดแล้วนะ นี่คือผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับผม แล้วก็ไม่ได้เหยียบเบรกด้วยนะครับ เนาะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ option stop นะครับ เนี่ยครับ stop แล้วครับ คือถ้า stop น้อยกว่า 3 วิ มันก็จะไป go ให้เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าหยุดนานเกิน 3 วิเนี่ย มันก็จะไม่ go ให้นะครับ เนี่ยคือมัน stop แต่ว่ายังน้อยกว่าเวลา 3 วินะ มันก็จะไปให้เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าหยุดนิ่ง ๆ เลย 3 วิเนี่ย เราต้องกดปุ่ม resume หรือว่ากดแตะคันเร่งเฉยๆ เพื่อให้รถไปต่อนะครับทุกคนครับผม โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Honda Sensing เต็มๆเลยนะ วิธีการเซตนะครับผมของ Honda HR-V eHev ครับผม